สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Enuntr อีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววิดีโออาทิตย์นี้นะคะ เอิญจะทำวิดีโอที่เป็นแบบ highly requested video of all time นะคะ ก็คือเป็นวิดีโอที่หลายๆ คนขอเอิญมาอยู่ตลอดเลยว่าเอออยากดูอยากรู้มากๆเลยนะคะ แล้วเอิญก็คิดว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เอิญจะทำวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าเอิญมีการอัปเกรดจาก iPhone เอ็กซ์ เอส เป็น iPhone 16 pro นะคะ สาเหตุที่เอิญเปลี่ยนนะคะ ก็เพราะว่า iPhone เอ็กซ์ เอส เอิญเนี่ยหน้าจอแตกนะคะ แล้วเอิญก็คิดว่าเออเอิญอยากเอาหน้าจอไปเปลี่ยนแต่อีกใจหนึ่งก็ชั่งใจว่าจะซื้อ สิบหก Pro เลยดีไหมอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อ สิบหก Pro นะคะ แล้วก็เก็บเครื่อง iPhone เอ็กซ์ เอส ของเอิญเนี่ยไว้เป็นเครื่องที่เอิญเอาไว้ใช้ที่เมืองไทย ค่ะวิดีโอนี้นะคะ นอกจากจะทำ What's on my phone แล้วเนี่ยเอิญจะพาทุกคนไปดูเคส แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆที่เอิญซื้อมาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นไงตามไปดูกันเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนนี่ก็คือจะเป็นเคสทั้งหมดที่เอิญมีนะคะ ก็เดี๋ยวเอิญจะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยว่าแต่ละเคสที่เอิญได้มานะคะ มันมีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนซึ่งเอิญก็ซื้อมาหลายชิ้นมากเดี๋ยวจะมารีวิวทีละชิ้นให้ทุกคนดูกันเลย เริ่มจากอันนี้นะคะ คือชิ้นแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเคสใสที่เอิญซื้อเลยทันทีตั้งแต่ได้มือถือมานะคะ เพราะว่าเอิญกลัวว่าแบบเวลาแกะมือถือออกมาใช้ แล้วเวลามันไม่มีเคสอะสำหรับเอิญเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เอิญก็เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะ อันนี้คือเป็นเคสที่แบบรีบกดมาแบบเร็วๆแบบของถึงเร็วๆอะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่าเอิญตั้งใจจะมาใส่เพื่อที่จะ protect มือถือตอนได้มาเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอันที่ค่อนข้าง safe แข็งแรงประมาณนึง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี MagSafe ด้วยนะคะ ก็คือเป็นแบบ magnet ตรงนี้ก็คือสามารถติด Griptok ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะดีมากเลยตรงนี้อืม อันต่อมานะคะก็จะเป็นเคสใสเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้เอิญก็กดมาเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเอิญจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะทุกคน พอดึงออกมาเนี่ยความมี detail ของน้องเคสตัวนี้นะคะ ก็คือ wave นะคะ ซึ่งความ wave ของน้องอ่ะมันจะทำให้จับตรงขอบตรงนี้มันมีความแบบถนัดมือมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้แบบไม่หลุดมือง่าย ก็คือตรงนี้มันจะมีแบบส่วนเว้าส่วนโค้งของเคสนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เอิญชอบมากเพราะว่าเอิญเป็นคนซุ่มซ่าม แล้วก็การทำของหลุดมือหรือโทรศัพท์ตกอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเอิญเพราะฉะนั้นน่ะเอิญก็พยายามจะหาเคสที่เราจับแล้วเรารู้สึกแบบปลอดภัยจับแล้วรู้สึกถนัดมือนะคะ เอิญก็เลยซื้อเป็นเคสที่ต่อให้แบบใสแต่มันก็มี detail มีความแบบลูกเล่นก็คือมีความโค้งมนของความเป็นเคสอยู่เพราะฉะนั้นเวลาจับตรงเนี้ยมันก็จะแน่นแบบแน่นนะคะ เพราะว่ามันเข้ากับแบบว่ามือเราได้พอดีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เอิญไม่ลืมก็คือจะต้องมี MagSafe นะคะ เพราะว่าเอิญเป็นคนที่ไม่ถนัดถือโทรศัพท์แบบไม่มี Griptok อะทุกคนคือต้องติด Griptok นะคะ เพราะฉะนั้นอะการที่เรามีวงแหวนตรงเนี้ยมันทำให้เราแบบติดได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องคิดเยอะเลย มันก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่ายด้วยก็เลยตัดสินใจซื้ออันนี้มาเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะ อืม อันต่อมานะคะ อันนี้มาจากการที่เอิญไปเดินเล่นมาทุกคน เอิญไปเดินเล่นที่ไหนไม่รู้เอิญก็จำไม่ได้นะคะ ตอนกลับไทยแล้วเอิญไปเจออันนี้มาพอดี ซึ่งเอิญมองว่ามันเก๋มาก เพราะว่ามันสามารถดึงอย่างนี้ออกมานะคะ แล้วก็ตั้งได้นะทุกคน ก็คือตั้งเป็นแบบเป็นเคสตั้งแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันด้วยความที่เอิญอ่ะเป็นคนที่เดินทางด้วยรถสาธารณะถูกไหมเอิญก็จะต้องใช้บัตรรถไฟของที่นี่ ซึ่งก็คือ เอส แอล เอิญก็จะสามารถเสียบบัตรได้ด้วยเพราะว่าเขามีบัตรให้เสียบตรงนี้นะคะ เป็นช่องใส่บัตร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบสะดวกมากเลย เพราะว่าเราสามารถเสียบบัตรตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเอิญยังไม่ได้เอาอันนี้มาใช้นะทุกคนก็ไว้รอก่อนนะคะ คิดว่าช่วงซัมเมอร์อาจจะได้เปลี่ยน เพราะว่าตอนช่วงซัมเมอร์เอิญจะไม่ได้ใส่โค้ทหน้าหนาว แล้วปกติเอิญจะเก็บบัตรรถไฟไว้ในโค้ทหน้าหนาวใช่ไหมแต่ถ้าไม่ได้ใส่โค้ทแล้วเนี่ยการเก็บบัตรจะมีความวุ่นวายเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเอิญอาจจะเอาน้องคนนี้ออกมาใช้ตอนช่วงซัมเมอร์นะคะ จะได้เสียบบัตรตรงนี้ได้นะทุกคน ต่อมานะคะ อันนี้เป็นเคสที่สองชิ้นที่สองที่เอิญกดไม่ใช่กดไปที่ร้านเลยนะคะ ไปซื้อมาหลังจากที่ได้เคสตัวแรกแล้ว แล้วก็ตั้งใจจะเปลี่ยนเคสไม่เอาเคสใสนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนซึ่งของซุปนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะกล่องเขาแอบแกะยากนิดนึงโอเค อันนี้ก็คือความมีลูกเล่นของน้องเขาอ่ะก็คือว่าเจ้าแผ่นตัว power puff ตัวเนี้ยมันเปลี่ยนได้ทุกคน คือตัวขอบเคสตัวเนี้ยค่ะ เอิญซื้อมาแล้วเนาะ มันก็จะ permanent มันก็จะไม่ได้เปลี่ยนอะไร ตัวขอบตัวนี้ก็จะไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมี collection ใหม่ออกอะตัวการ์ตูนเปลี่ยน ลิขสิทธิ์เปลี่ยนอะไรเงี้ย เอิญสามารถถอดแค่เฉพาะไอ้เจ้าแผ่นตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนลายการ์ตูนได้โดยที่ขอบเราที่แบบซื้อมามันก็จะยังเหมือนเดิมนะ อันนี้เอิญใช้อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็พักใหญ่ๆเลยนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเคสล่าสุดที่เอิญใช้ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเลยว่าเคสล่าสุดคืออันไหนนะคะ แล้วก็มาถึงเคสอันสุดท้ายที่เอิญซื้อก่อนกลับสวีเดนนะคะ ทุกคนนั่นก็คือนี่เลยนะคะ เป็นเคสของแบรนด์เอ่อ Sheep นะคะทุกคน ซึ่งมันก็จะเป็น Sheep iPhone Case with เอ่อ MagSafe นะคะ ก็จะมีแบบ Disney Animals Collections นะคะ ก็คือตอนเอิญไปอ่ะมันมีหลายลายมากทุกคน แล้วเอิญก็แบบเลือกไม่ถูกยืนเล็งอยู่นานมากนะคะ แล้วสุดท้ายก็ไปจบที่น้อง Thumper ตัวนี้นะคะทุกคน คือรุ่นเนี้ยน้อง Thumper อ่ะทุกคนมันจะไม่ได้มาพร้อมตัวเอ่อ Mag แบบว่าตัว Griptok นะคะ คือมันจะมีบางตัวที่มาพร้อม Griptok เอิญไม่แน่ใจน่าจะน้องดัมโบมั้งดัมโบน่าจะมาพร้อม Griptok นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเอิญไม่ได้เลือกดัมโบนะคะ เอิญเลือกเป็นน้อง Thumper แทนน้องกระต่ายตัวนี้ในแบมบี้นะคะ เลือกอันนี้มานะคะ เพราะสีเองก็น่ารักด้วย เพราะว่ามันแบบสีชมพูแล้วก็ติดสีครีมครีมนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบว่าน้อง Thumper อะไรเงี้ย เอิญก็เลยไม่ลังเลที่จะเลือกน้องมาเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสายห้อยตัวนี้ด้วยที่แถมมานะคะ ก็คือถ้าเป็นดัมโบก็จะได้เป็น Griptok แต่ว่าถ้าเลือกน้อง Thumper เราก็จะได้เป็นสายคล้องแบบนี้แทนนะคะ ทุกคนซึ่งมันน่ารักมากๆทุกคนอืมแล้วก็ accessory ชิ้นสุดท้ายที่เอิญซื้อมานะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยเป็น Griptok นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยตอนซื้อเอิญไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ แต่ว่าปรากฏว่าน้องแข็งแรงมาก น้องแข็งแรงมากน้องไม่กองแกงเลยตอนแรกเอิญคิดว่ามันจะกองแกงมากด้วยตอนที่เอิญกดมาราคามันค่อนข้างถูกอะทุกคนคือเอิญก็ไม่ได้แบบเออมันอาจจะใช้ดีไหมใช้ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าคือน้องใช้ดีมากนะคะแล้วก็แบบแข็งแรงมากด้วยแล้วก็แบบทนมากนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนก็หน้าแรกที่เข้ามาที่ Home เลยนะคะเอิญก็จะมีอากาศซึ่งก็คือ weather นะคะซึ่งเป็นสำหรับเอิญมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่า weather อะเราอยู่สวีเดนใช่ไหมเอิญพยายามจะเช็คพยากรณ์อากาศทุกวันนะคะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแทบจะทุกชั่วโมงเลยทุกคนโดยเฉพาะแบบช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนฤดูนะคะเช่นจากแบบ winter เป็น spring spring เป็น summer ตอนช่วงคาบเกี่ยวเดือนพวกนี้อากาศมันจะแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะทุกคนคืออย่างเงี้ยดูดีแบบเดี๋ยววันหนึ่งฝนตกวันหนึ่งแดดออกวันหนึ่งฝนตกอีกแล้วอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกว่าคือมันมีความแบบไม่แน่นอนในสภาพอากาศซึ่งเอิญพยายามจะแบบติดไว้หน้าแรกเลยนะคะเพราะตื่นเช้ามาเอิญจะเช็คทุกวันว่าเออวันนี้ต้องพกร่มไหมวันนี้ต้องแต่งตัวยังไงนะคะเพราะว่าอากาศมีผลอย่างมากกับเสื้อผ้าที่เอิญใส่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดไว้เลยแล้วก็จะมีแอปพื้นฐานนะคะก็จะมี Calendar ปฏิทินมีนาฬิกามีกล้องมีรูปมี App Store มี Setting มี Weather นะคะมี Calculator ซึ่งเอิญอะชอบ Calculator มากเพราะว่าตอนที่เอิญใช้ เอ็กซ์ เอส อะมันไม่มีใช่ไหมแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามัน convert ได้นะคะก็คือ มีแบบ scientific แบบนี้ด้วยก็คือเหมือนเอิญเอาเข้าห้องสอบตอนสมัยเรียนเลยทุกคนคือมันแบบเจ๋งมากมีลงมีล็อกมีอะไรให้ด้วยนะคะซึ่งแบบดีมากเลยแล้วก็มีแบบ Math Mode นะคะซึ่งอันเนี้ยเอิญยังไม่เคยใช้อ๋อ Math Note ไม่ใช่ Math Mode sorry Math Note นะคะเอิญเคยใช้แค่บวกลบพื้นฐานง่ายๆเนาะซึ่งมันก็ work เหมือนกันนะคะแล้วก็มีแบบเป็น convert ซึ่ง convert currency ได้ด้วยเช่นสมมุติว่าเอิญอยากจะ convert จากเหมือนแบบว่าไทยบาทอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกปะแบบแป๊บนึงนะอืม อ่าไทยบาทนะคะไทยบาทเป็น Swedish crown สมมติว่าเอิญอยากรู้ว่าหนึ่งร้อยบาทตอนนี้เท่าไหร่นะคะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง crown นะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยทุกคนแบบสลับ currency ก็ได้เช่นสมมติว่าเอิญอยากรู้ว่าตอนนี้เอ่อสองร้อย crown เท่ากับกี่บาทนะคะก็ประมาณหกร้อยเก้าสิบหกบาทอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่ายมากเลยพอไม่ใช้ก็แค่กดปิดนะคะ แล้วก็อันต่อมาก็คือ wallet นะคะก็เป็น wallet ที่เอิญไม่รู้ว่าเมืองไทยใช้ wallet ตัวนี้ได้หรือยังแต่ว่า wallet ตัวนี้เนี่ยเป็น wallet ที่เอิญอะเอาไว้ใช้จ่ายเงินตลอดเลยซึ่งมันสะดวกมากเพราะว่าเราแค่กดสองปุ่มข้างๆตรงมือถือนะคะก็คือสองปุ่มตรงนี้จึ๊บๆสองทีนะคะมันก็จะเข้าไปที่หน้า wallet ของเรานะคะซึ่งทำให้เอิญสามารถสแกนจ่ายเงินได้แบบสะดวกแล้วก็เร็วมากๆนะคะแล้วก็มี Find My นะคะเอาไว้หาพวกเผื่อโทรศัพท์หายแล็ปท็อปหายอุปกรณ์ device ต่างๆของเอิญในเครือ Apple เอิญหายนะคะเอิญก็จะมี Find My อยู่นะคะทุกคนแล้วก็มี Notes มี Messages มี Password แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นแอปที่ไม่ได้เป็นแอปพื้นฐานแต่เอิญเอามาไว้หน้าแรกก็คือแอปหูฟังเอิญนะคะ บี แอนด์ โอ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเอิญ connect Bluetooth อ่ะมันก็จะสามารถปรับโหมดต่างๆได้เช่นอ่ะ ปิดเสียงลมไหม adaptive um noise cancelling ไหมเอิญจะเปิด noise cancelling ไหมเอิญจะแบบปรับโหมดหูฟังเอิญยังไง อยากให้มันเป็นแบบ sound ลักษณะไหน เช่นเหมือนแบบว่า neutral ไหมหรืออยากให้เบสมันแบบเน้นเบสหรืออยากให้เสียงมันใสหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเอิญสามารถปรับได้หมดเลยในแอปนี้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันคือเอิญไม่ได้ connect หูฟังอยู่ มันก็เลยจะขึ้น not connect นะคะ แล้วก็จะมีนี่มีเพลงให้เลือกด้วย แต่ตอนนี้เอิญยังไม่ได้ connect เนาะ อืม แล้วก็มี Air นะคะ Visual ซึ่งตัวเนี้ยเอิญจะใช้เอาเวลาแบบสำคัญมากๆเวลากลับกรุงเทพ เพราะว่าเอิญจะคอยเช็คค่ามลพิษในอากาศนะคะ ก็อย่างกรุงเทพตอนนี้ก็ เออ เอิญถือว่าดี <laughs> สำหรับเอิญคือสีเหลืองในกรุงเทพเอิญถือว่า รับได้นะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงนี้ที่เอิญกลับไปมันแดงมันม่วงอะทุกคน ซึ่งเอิญรู้สึกแบบอืม <laughs> มันมันก็จะต้องระวังกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะประมาณเหลือง อย่างวันนี้ก็ประมาณเหลืองมีอะไรเงี้ย แล้วก็เช็คอากาศเช็คอะไรได้ด้วยนะคะ อืม แต่ว่าถ้าที่สต็อกโฮล์มก็ <laughs> ที่สต็อกโฮล์มก็อากาศเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าสต็อกโฮล์มจะเขียวตลอดนะทุกคน มันก็มีบางวันที่สต็อกโฮล์มเองก็เหลืองเหมือนกันนะคะ ก็ต้องคอยดูเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่ามันแต่น้อยอะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเขียว อืม ค่ะ หน้าต่อมานะคะ เอิญก็จะใส่ Spotify widget ไว้นะคะ ก็ทุกคนเห็นว่า โอ เอส ที ซึ่งเอิญเป็นคนชอบฟัง โอ เอส ที เนาะ เอิญก็จะมี playlist โอ เอส ที ของเอิญแล้วสงสัยเอิญแบบเปิดค้างไว้อะไรเงี้ย มันก็เลยขึ้นอยู่ที่ widget นะคะ ก็สมมติว่าเอิญฟัง playlist ไหนค้างไว้อะ widget มันจะเปลี่ยนตาม playlist นั้นนะคะ ทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักมาก ก็เอิญก็แปะไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็มาแอป พื้นฐานนะคะ ก็จะมี แอปธนาคารทั้งหมด เอส อี บี เนี่ยของที่สวีเดน เอส ซี บี ของที่ไทย Bank ไอ ดี เป็นแอปพื้นฐานของคนสวีเดนทุกคนที่อาศัยอยู่ในสวีเดนทุกคนต้องมี Bank ไอ ดี เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ verification ซึ่งถ้าเราจะทำธุรกรรมทางการเงินสักอย่างหนึ่งกับธนาคารนะคะ เนี่ยมันจะแบบอ่ะไม่ได้ตอนนี้แชร์ไม่ได้นะคะ protect อยู่ก็ถ้ากดเข้าไปอย่างเงี้ยเราจะสามารถแบบกรอกรหัสเรานะคะ แล้วมันก็จะให้ verify ผ่าน Bank ไอ ดี ซึ่งสำคัญมาก แล้วก็ เอส อี บี มี Swish Swish เนี่ยเป็นแอปที่เอาไว้โอนเงินนะคะในสวีเดน คือมันจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะที่เราทำธุรกรรมคือเราโอนเงินผ่านธนาคารอะไรเงี้ย มันก็จะมีแอปพลิเคชันอีกอันนึงที่เอาไว้สำหรับโอนเงินโดยเฉพาะเลยที่ชื่อว่าแบบ Swish นะคะ เราก็จะสามารถ Swish ได้ เช่นเราไปแบบข้างนอก แล้วเราไปเจอ คิว อาร์ code อย่างเงี้ย แล้วเราบอกว่าเราขอ Swish เขาก็จะมี คิว อาร์ code Swish ให้เรา แล้วเราก็แค่สแกน คิว อาร์ code แล้วก็สามารถจ่ายได้เลยนะคะ ซึ่งมันแบบสะดวกมากเนาะอืม EnoSX อันนี้ของ เอส ซี บี แล้วก็ Dime นะคะ ซึ่งเอิญเอาไว้ลงทุนพวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ดูพวกหุ้นสหรัฐนะคะ ก็เอิญมีลงทุนอยู่ใน Dime เหมือนกัน แล้วก็มี Shopee Pay ซึ่งตอนนั้นเอิญเปิดทำไม เอิญก็ยังจำไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าเอิญเปิดไว้ทำไม แต่ว่าเอิญมีดาวน์โหลดไว้เฉยๆ แต่เอิญไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็มี Wise อันนี้เป็นการโอนเงินระหว่างประเทศ เช่นเอิญโอนจากเงินสวีเดนไปเป็นเงินไทย เพื่อแบบการลงทุน saving purpose หรืออะไรเงี้ย เอิญก็จะมีใช้แอป Wise นะคะ แล้วก็จะมี Klarna นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแอปที่เอิญเอาไว้ เป็นแอปที่เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาซื้อแล้วมันจะซื้อเป็นแบบ installment อะซึ่งเอิญก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่เอิญดาวน์โหลดไว้นะคะ เช่นเหมือนแบบ installment ก็คล้ายๆ น่าจะคล้ายๆ Shopee Pay บ้านเราไหมอะที่เหมือนแบบจ่ายรายเดือนอะไรเงี้ยทุกคนจ่ายเป็น installment นะคะ ก็คือเอิญอะมีดาวน์โหลดไว้แต่เอิญไม่ได้ใช้นะคะ อืม หน้าต่อมานะคะก็จะเป็นแต่งรูปทั้งหลายก็จะมี Lightroom อันนี้เป็นแอปพื้นฐานสุดๆของเอิญเอิญต้องติดไว้แทบจะทุกเครื่องไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone แบบทุกอย่างเลยนะคะ เอิญจะต้องมี Lightroom ติดเครื่องไว้เพราะว่าบางทีเอิญทำงานแบบ cross device อะทุกคนบางทีเอิญแต่งรูปในมือถือแล้ว AirDrop ส่งไป iPad หรือบางทีเอิญแต่งใน iPad เลยอะไรเงี้ยแล้วส่งมามือถือก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอิญก็เลยจะมีแอปแบบ Lightroom อะติดไว้ในโทรศัพท์ตลอดนะคะ แล้วก็มี Preview อันเนี้ยเอิญเอาไว้ใช้เวลาก่อนจะโพสต์รูปลง Instagram เอิญจะลองเอารูปมาวางเรียงกันดูก่อนนะคะ แล้วก็มี voice memo อันเนี้ยตอนแรกมันไม่สำคัญเลย แต่ว่าพอเอิญเริ่มทำงานมันเริ่มสำคัญแล้วนะคะ เพราะบางทีอะเวลาเอิญจดโน้ตไม่ทันเอิญใช้ voice memo ช่วยนะคะ เหมือนแบบบางทีเอิญฟังแล้วมันแบบรู้สึกตัวเองเก็บไม่ครบนะคะ ก็คือจะมี voice memo เนี่ยเป็นตัวช่วยเอิญอีกอีกวิธีหนึ่งเนาะ Meitu เนี่ยเอาไว้เติมสมมติบางทีเอิญปากซีดมากทุกคน คือบางทีเอิญเอิญเป็นคนไม่ทาลิปไงคะ คือข้างนอกอ่ะมันไม่เป็นไร แต่ว่าเวลามันอยู่ในกล้องอ่ะบางทีอ่ะมันซีดมากทุกคนซีดจนเอิญเหมือนแบบ am I dead or something like คือมันซีดมากนะคะ เอิญก็เลยเหมือนต้องไปเติมสีปากอะทุกคนใน Meitu อีกทีนึง แล้วก็มี วาย ที Studio ซึ่ง วาย ที Studio เป็นเบื้องหลัง YouTube นะคะ ซึ่งให้เราดูแบบ stat ต่างๆของ YouTube เราได้ เช่นวิดีโอเรา stat เป็นยังไงบ้าง ยอดชมเป็นยังไงบ้าง engagement เป็นยังไงบ้าง หรือว่าบางทีเอิญอยากเปลี่ยนปก thumbnail หรือเปลี่ยนชื่อแบบคลิปของเอิญนะคะ เอิญก็จะสามารถทำเร็วๆได้ใน วาย ที Studio โดยที่เอิญไม่ต้องเข้าไปที่ iPad เอิญหรือว่าเปิดคอมเอิญแล้วมานั่งแก้นะคะ คือมันสามารถแก้บางอย่างพื้นฐานได้บน วาย ที Studio นะคะทุกคน อันต่อมาก็คือ Camera Connect อันเนี้ยเอิญ Connect กับกล้อง Canon ตัวนี้ที่เอิญใช้อยู่ แล้วก็ Canon ตัวเล็กที่เอิญใช้ จี เซเว่น เอ็กซ์ Mark ทู นะคะ คือทำให้เราอะแบบดาวน์โหลดรูปโดยตรงได้เลยจากกล้อง หรือว่าแม้กระทั่งใช้เป็นเหมือนแบบหน้าจอที่ดูผ่านโทรศัพท์มือถือตอนเอิญ record อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มี ดี เจ ไอ นะคะ ก็เป็นแอปที่เอิญดึงไฟล์จากกล้อง ดี เจ ไอ โดยตรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็แอปตัดต่อที่เอิญใช้ทั้ง YouTube ทั้ง Shorts ทั้ง Reel ทั้งทุกอย่างนะคะ เอิญใช้แอปตัดต่อตัวเดียวครบจบหมดก็คือ วี แอล แอล โอ นะคะ คือ วี แอล แอล โอ อ่ะเป็นแอปตัดต่อที่เอิญใช้ตัดทั้ง Short ตัดทั้ง YouTube วิดีโอนะคะทุกคนก็อย่าง for example อย่างเงี้ยอันที่เอิญตัดล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยคือมันสะดวกมากสำหรับเอิญแล้วก็เอิญก็แบบเนี่ยทุกคนมันมีแบบเอิญตัด อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอิญรู้สึกว่ามันใช้สะดวกมาก เอิญเป็นคนไม่เคยใช้ CapCut เลยทุกคนคือเคยใช้ครั้งเดียวเรารู้สึกว่ามันใช้ยากอะสำหรับเอิญ CapCut เป็นโปรแกรมที่ใช้ยากมากเลย เอิญเอิญ prefer วี แอล แอล โอ มากกว่านะคะ แล้วก็ทุกวิดีโอของเอิญอะใน YouTube แล้วก็ใน Instagram ใน Shorts everything คือตัดผ่าน วี แอล แอล โอ หมดเลยนะคะ อืม แล้วก็ Dash Cam ตัวเนี้ย Dash Cam เป็นกล้องที่เอิญเอาไว้ทำแบบพวกกล้องฟิล์มทุกคน อันเนี้ยเป็นรูปที่เอิญแบบถ่ายตอนไปอิตาลีนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าเอิญเอามา import เข้าไปแล้วก็ใช้กล้องฟิล์มเปลี่ยนให้มันเป็นภาพฟิล์มนะคะ ซึ่งก็สำหรับเอิญคือมันสวยดี แล้วมันก็ดูมีความแบบ ฟิล์มมากๆนะคะ โดยเฉพาะรูปนี้เอิญชอบมากเลยทุกคน คือมันแบบรอบข้างมันมืดหมดเลยอะแล้วแดดมันก็กระทบแค่ตึกนี้ตึกเดียว แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสวยมาก มันน่าไปเปลี่ยนเป็นแบบภาพฟิล์มมากกว่าแบบภาพดิจิตอลอะไรเงี้ย เอิญก็เลยลองอัปโหลดลงมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นภาพฟิล์มเนาะอืม แล้วก็แอปพลิเคชันต่อมาก็จะเป็นพวกการเดินทางทั้งหลายนะคะ เอส แอล ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันที่เอิญเอาไว้ซื้อพวกตั๋วรถไฟนะคะ ซึ่งมันก็จะ search ได้ด้วยนะว่าจากที่ไหนไปที่ไหนอะไรเงี้ยแอป Ticket ก็คือถ้าใครมาเที่ยวสวีเดนอะเราไม่อยากถือบัตรแข็งอะมันสามารถซื้อผ่านแอปได้นะคะ ให้กดเข้าไปที่แอป Ticket นะ แล้วมันจะซื้อแล้วเวลาเราจ่ายเงินอย่างเงี้ย แล้วก็แค่แบบติดลงไปบนทางเข้าแบบ รถเมล์รถไฟอะไรเงี้ยเรือก็ได้นะคะ ก็คือได้หมดเลย แล้วก็แต่ถ้าเรามีบัตรแข็งอะบัตรเขียวเหมือนที่เอิญใช้ เราก็สามารถซื้อแล้วให้มันโหลดเข้าบัตรเขียวเราได้เหมือนกันนะแล้วถึงเวลาเดินทางเราก็ใช้บัตรเขียวติด ก็คือแล้วแต่คนชอบเลยแต่ส่วนตัวเอิญชอบใช้แบบบัตรเขียวมากกว่า เพราะว่าบางทีอะแบบโทรศัพท์มือถือเวลาเราติดอะหน้าจอเรามันสว่างไม่พออะแล้วบางทีมันไม่ติดอะแล้วเราไปยืนแบบยืนอายอยู่ตรงนั้น เพราะว่ามันสแกนไม่ติดอะทุกคน เพราะว่าหน้าจอด้วยแบบแสงกระทบบางทีช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ยมันมีแดดใช่ปะแล้วแดดมันลงไอ้ตรงเครื่องสแกนพอดีอะแล้วหน้าจอเรามันสแกนไม่ติดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบไม่ได้นะคะ เอิญก็เลย prefer ที่จะใช้เป็นแบบบัตรเขียวมากกว่า อืม แอปต่อมาก็จะเป็นแอปที่เอาไว้เดินทางนะคะทุกคนก็คือเราสามารถ search รถเมล์รถไฟรถอะไรได้หมดเลยนะคะ ว่าเออเราแบบเราจะไปจากตรงไหนไปตรงไหนรถเมล์มากี่โมงอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนมันก็จะมีแบบอย่างนี้ให้เราดู real time ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูล่วงหน้าได้ด้วยอืม อันต่อมา Google Map เอส โอ เอส Alarm ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้คอยเตือนเวลามันมีเหตุฉุกเฉินอะไรแถวบริเวณที่เรากำลังอยู่ตอนนั้น เช่นสมมติเอิญอยู่ออฟฟิศ ถ้าบริเวณรอบข้างเอิญมันมีอุบัติเหตุ มีไฟไหม้รถชน เรือชนกันอะไรเงี้ย มันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่แอปนะคะ ซึ่งเป็นแอปที่เอิญมองว่ามีประโยชน์มาก หรือตอนนี้ถ้าเอิญอยู่บ้านแล้วมันมีแบบไฟไหม้แถวบริเวณบ้านเอิญมีอุบัติเหตุรถชนกันหรืออะไรเงี้ย มันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาเลยในรัศมีกี่เมตร เอิญไม่แน่ใจก็อยู่ที่ต้องไปเช็คนะคะว่ามันประมาณกี่เมตรเนาะ แล้วก็มี Uber มี Grab มี Taxi นะคะ ซึ่งเอิญก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ดาวน์โหลดไว้ ก็คืออย่างแอป Taxi อันเนี้ยคือเอิญดาวน์โหลดไว้เพราะว่าเอิญเดินทางตอนวันที่กลับจากอิตาลีอะค่ะ เอิญต้องใช้บริการแท็กซี่เนื่องจากมันดึกแล้ว เอิญก็จะมีแอปนี้เอาไว้ book แท็กซี่ก่อนนะคะทุกคน อืม ต่อมาก็จะเป็นแอปช้อปปิ้งปกติ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น mix mix กัน Espresso House นี่คือเป็นกาแฟนะคะ เป็น เป็น เป็นแบบว่าร้านกาแฟของที่สวีเดนนะทุกคน แล้วก็เป็นเหมือนแบบ Shopee เนี่ยของที่ไทยรู้อยู่แล้ว Lazada เนี่ยของที่ไทยก็ไม่ต้อง go through เนาะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็อันเนี้ยเป็นแอป Authenticator นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกเอิญเอาไว้ทำงาน ก็จะมีไฟล์ที่เก็บพวกแบบฟอนต์เวลาเอิญตัดต่องาน พวก background music ที่เอิญเซฟมานะคะ ก็มันสามารถใช้ได้ทั้งเอิญเซฟเป็นแบบ iCloud อะทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะใช้ได้ทั้งบน iPad แล้วก็มือถือที่เอิญตัดต่อนะคะ แล้วก็เครื่อง device อื่นที่ sync iCloud เหมือนกันเอิญก็จะเก็บไว้ที่ไฟล์ แล้วก็มี Drive มี Google Translate มี Sheets มี Notion นะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นโซเชียลมีเดียปกติที่เอิญใช้ เอิญก็จะแบบ Facebook Twitter หรือ X นะคะ Instagram TikTok Line Netflix YouTube WhatsApp นะคะ แล้วก็ Pinterest ซึ่ง Pinterest อะเอิญจะใช้บ่อยหน่อย เพราะว่าเอิญจะเอาไว้ดูพวก inspiration นะคะ แต่ว่า <laughs> feed Pinterest เอิญมันก็จะประมาณนี้นะคะ เอิญใช้ดูไว้เป็นไอเดียเวลาแบบถ่ายรูปลง ไอ จี อะไรเงี้ย คือแนวแบบโทนเอิญมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเอิญก็ชอบดูอะไรอย่างเงี้ยไปแบบเป็น inspiration นะคะ ซึ่งบางทีเอิญก็จะได้ไอเดียอะไรแบบว่าแปลกๆ หรือไอเดียอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักจากทาง Pinterest นะคะทุกคน แต่ถ้า all ก็จะเป็นประมาณนี้ all มันก็จะ mix mix กันนะคะ ก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์เสื้อผ้า outfit อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอิญก็จะดูผ่านทางเอ่อ Pinterest ไปเป็นไอเดียเนาะ แล้วก็แอปต่อมาก็จะมี Lemon แปด นะคะ ซึ่ง Lemon แปด อ่ะเอิญดาวน์โหลดไว้ แต่เอิญไม่ได้ใช้เลยนะคะ เอิญเข้า Lemon แปด น้อยมาก อีกแอปหนึ่งที่เข้าน้อยเหมือนกันแต่มีติดเครื่องไว้ก็คือเสี่ยวหงชูนะคะ ก็เสี่ยวหงชูเนี่ยเป็นแอปของจีน มันก็จะคล้ายๆ TikTok ผสม Lemon แปด อะทุกคน แต่ว่าคือเอิญดาวน์โหลดไว้เพราะว่าบางทีอะพี่สาวหรือพี่ชายชาวจีนที่อาศัยอยู่ในสวีเดนเนี้ยบางทีเขาแชร์ร้านอาหารอร่อยๆที่มันเป็นร้านอาหารจีนทุกคน หรือว่า trick อะไรบางอย่างที่เขาแชร์กันแบบระหว่างหมู่ พี่สาวชาวจีน พี่ชายชาวจีนเราทั้งหลายนะคะ ก็เอิญก็จะเข้าไปส่องไป translate ไปอ่านอะไรเงี้ย เราก็จะได้แบบแง่มุมอะไรบางอย่างที่มันหาไม่ได้จากโซเชียลมีเดียไทยเนาะเออเอิญก็จะแบบเข้าไปดูในเสี่ยวหงชูนะคะอืม แล้วก็แอปปกติก็จะมี Gmail LinkedIn Indeed Jobs นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแอปพื้นฐานอีกที่เอิญใช้ค่อนข้างบ่อย ต่อมาก็จะเป็นแอปสุขภาพ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เนี่ย เป็นแอปที่คนสวีเดนก็มีก็คือเป็นแอปเรื่องแบบจองคลินิก นัดคุณหมอโทรหาวอร์ดนะคะ ก็คือทุกอย่างผ่าน หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หมด หรือบางทีเอิญโดนเรียกไปตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยเขาก็จะมี notification มาให้เราไป book เวลานะคะ ผ่านแอป หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ซึ่งแอป หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ตัวเนี้ยมันก็จะไป connect กับไอตัวเอ่อ Bank ไอ ดี ตะกี้ที่เอิญโชว์ให้ทุกคนดูเหมือนกัน สมมติเอิญจะ book time อย่างเงี้ย เอิญก็ต้อง verify ก่อนว่าคนที่จะ book อะคือเอิญนะ เอิญก็ต้องกรอกเหมือนแบบรหัสแบบคล้ายๆแบบว่าเลขประจำตัวเราใน Bank ไอ ดี อะไรเงี้ยทุกคนนึกออกว่าแบบกรอกรหัสอะไรเงี้ยยืนยันว่านี่คือฉันนะที่แบบจองแบบว่า booking time อะไรอย่างงี้นะ ก็คือมันก็จะสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็แอป track พี ซี ก็คือเป็นแอป track ประจำเดือนนะคะ เอาไว้ track ทุกเดือน แล้วก็ health ซึ่งก็จะเอาไว้ track เหมือนกัน เอิญชอบดู health เนี่ยเป็นแอปของ Apple เอง ซึ่งอะไรที่เอิญชอบดูเกี่ยวกับ health ก็คือ step ที่เอิญเดินนะคะทุกคน เช่นเหมือนแบบ เอิญเดินไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยอย่างทุกคนก็จะเห็นว่าประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองเอิญเดินไปประมาณแบบหมื่นสามหมื่นสองวันที่ทำงานเอิญก็จะเดินขั้นต่ำประมาณแบบห้าพันหกพันนะคะ แล้วก็แบบไออย่างวันเนี้ยก็จะเดินเยอะหน่อยก็จะแบบแปดพันเจ็ดอะไรเงี้ยทุกคนก็มีแบบเอาไว้ track เอิญชอบ track เวลาแบบ step ตัวเองเอิญอยากรู้ว่าวันหนึ่งเอิญเดินไปเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็แอปต่อมาก็จะเป็น business ก็จะมี Benify เอส เอ พี Concur นะคะและ Flex App ก็คือ Benify อ่ะเป็นแอปที่เหมือนแบบเวลาเราเริ่มทำงานบริษัทแต่บริษัทจะให้ allowance เอ่อพนักงานใช่ไหมคะ เช่นเหมือนแบบบางบริษัทจะให้ สองพัน โครนต่อปี บางบริษัทให้ สี่พัน บางบริษัทให้ ห้าพัน อะไรเงี้ย แล้วเราก็คือเราสามารถจอง เช่นเหมือนแบบสมัครฟิตเนสได้โดยใช้ allowance อันเนี้ยของบริษัทผ่านแอป Benify นะคะ คือก็อย่างเช่นเหมือนแบบเราจองฟิตเนสเดือนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ Benify จ่ายอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะไปนวดเราจองนวดแล้วก็จ่ายผ่าน Benify ได้ ซึ่งมันก็จะมีสมมติว่าบางบริษัทให้ ห้าพัน อย่างเงี้ย แล้วเราไปจองนวดประมาณพันหนึ่งมันก็จะหักออกจาก Benify เราอะไรเงี้ยทุกคน อืม แล้วก็ เอส เอ พี Concur นะคะ ก็เหมือนเวลาเราไปใช้จ่ายอะไรด้วยบัตรเครดิตบริษัทนะคะ เราก็จะอัปโหลด receipt แล้วก็อัปโหลดพวกแบบว่า report อะผ่านเอ่อ เอส เอ พี Concur นะคะ แล้วก็เอ่อ Flex App Flex App เป็นแอปพลิเคชันที่เอิญไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยใช้กันไหม แต่ว่าที่สวีเดนเนี่ยอย่างบริษัทเอิญเนี่ยใช้ Flex App ตัวเนี้ยเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้เหมือนแบบส่ง report ว่าเออเดือนนี้เรามาทำงานกี่วัน หรือว่าเรา absence เราแบบ vacation ไปช่วงไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องส่ง report เนี้ยทุกสิ้นเดือนให้กับ Line Manager เราเพื่อที่เขาจะแบบ approve อะไรเงี้ย อืม แล้วก็ Skatteverket นะคะ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งเป็นแอปที่เอาไว้ declare ภาษี ใช่ทุกคนเป็นแอปที่เอาไว้เหมือนแบบเช็คภาษีอะไรเงี้ย คือที่สวีเดนหลายคนจะรู้ว่าการเก็บภาษีเป็นเรื่องที่โหดมากใช่ไหม แต่ว่าเอิญจะบอกว่าเออบางทีอ่ะมันมีการเก็บเกิน ใช่ มันมีการเก็บเกินทุกคนภาษีที่สวีเดนบางทีมันมีการเก็บเกินนะคะ แล้วก็ทุกวันที่เท่าไหร่หรือว่าของปีอ่ะ มันจะมีการจ่ายภาษีในส่วนที่เขาเก็บเกินคืนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งถ้าทำงานมาสักพักเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออครบปีเนี่ยเอิญอาจจะเห็นว่าเออเอิญอาจจะได้คืน หรือบางทีก็มีการเรียกเก็บเพิ่มเหมือนกันนะ คือมีคืนก็มีเก็บเพิ่มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคอยเช็คดูนะคะว่าเออแบบ Skatteverket อะไรยังไงนะคะ ก็คอยเช็คอืมแล้วก็ Enuntr Tuner นะคะ Enuntr Tuner เป็นแอปพลิเคชันที่เอิญเอาไว้ เรียกว่าจูนไวโอลินของตัวเองนะคะทุกคนคือบางทีเอิญซ้อมไวโอลินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนจะซ้อมมันก็จะต้องจูนสายใช่ไหมคือแอปเนี้ยมันสามารถเลือกเครื่องดนตรีได้ด้วยเช่นตอนที่เรา install แอปครั้งแรกเลยเขาจะถามว่าเราจะจูนเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเครื่องดนตรีที่เราจูนนะคะแล้วมันก็จะสามารถจูนได้นะคะทุกคนซึ่งอันเนี้ยเอิญใช้ตั้งแต่ตอนเรียนใช้ตั้งแต่ตอนอยู่ที่ไทยนะคะก็เป็นแอปที่เอิญว่ามันค่อนข้างตรงมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เป็นแอปที่คุณครูเอิญแนะนำมานะคะก็ถ้าใครอยากจูนสายจูนเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยก็สามารถดาวน์โหลดกันมาได้ชื่อ Enuntr Tuner นะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะมีแอปพื้นฐานอีก เช่นโทรศัพท์มือถือ Safari Chat จี พี ที เป็นแอปพลิเคชันที่เชิญใช้บ่อยจนมันต้องมาอยู่ข้างล่างอะทุกคน คือมันจะไม่อยู่หน้าหน้าอะไรทั้งสิ้น มันจะมาอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเป็นแอปที่เอิญใช้บ่อยมากๆ แบบมาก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 นะคะ แล้วก็ Spotify นะคะ ซึ่ง Spotify เอิญนะเอิญก็จะมี create playlist แล้วเอิญก็จะ create widget ไว้ตรงหัวมุมด้วยทุกคน เอิญฟัง playlist ล่าสุดเป็น โอ เอส ที นะคะ มันก็จะไปโผล่อยู่ตรง widget ของเรา อืม พูดถึง wallpaper กันนิดนึงทุกคน ก็ wallpaper เอิญนะคะ เป็น wallpaper ที่เอิญทำเป็น vision board ของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วเอิญก็แปะไว้ทุกคนเพื่อที่จะเอาไว้เตือนตัวเองนะคะ เวลาแบบหมดกำลังใจหรือว่าแบบเอ้ยอันนี้คือเป้าหมายของเราในปีนี้นะ นี่คือสิ่งที่เราแบบอยากจะทำให้ได้นะ ก็เป็น vision board ที่เอิญ create ให้ตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่ใน iPad เอิญด้วย แล้วเอิญก็เอามาใส่ในโทรศัพท์มือถือของเอิญด้วยนะคะอืม เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ What's on my phone plus accessories ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของ Enuntr แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย